สวัสดีครับ ก็มาพ้อกันอีก เช่นเคยเนาะกับ อีสานบ้านปืนน้อย กับสายพระเครื่องนะครับเนาะกับสาย พระเครื่องหลวงพ่อรวยเนาะ สายพระเครื่องหลวงพ่อรวยมันนี้ก็จะมีนี่ครับ พระเครื่อง <coughs> ได้มาใหม่ครับเดี๋ยวมารีวิวให้เบิ่งครับ นี่ เลขสวยแล้วครับเลข400เนี่ยหมายเลข400ครับ องค์นี้ประมูลมาได้นะครับเนาะไปประมูลมา เลข ไปเบียดมาครับเลขสวยครับ เลข400นะครับ สวยๆงามๆเลย นี่ไหมกิ๊บ ไหมแกะกล่องเลยนะครับ ซีลเดิม ป้ายแดงเลยเนาะ แถบบนนี่ก็แดงแถบล่างก็แดง <laughs> ป้ายแดง นะครับ หมายเลข400นะครับเนาะ อีกเหรียญเนี่ย เหรียญเสมานะครับเนาะ <coughs> เหรียญเสมาหลวงพ่อรวย ออกใหม่ล่าสุดเนาะ เนี่ยรุ่น น่าจะมีคนหูจักอยู่หน้ารุ่นนี้เนาะรุ่น กำลังดังกำลังแรงนะครับ รุ่นบูชาครูนะครับเนาะ หลวงพ่อรวยรุ่นบูชาครู บูชาครู64เนาะ นี่ครับ นี่สวยๆเลยครับ คล้ายๆเลื่อนเลย <coughs> จะมีความคล้ายเลื่อนสมณศักดิ์นะครับเนาะเลื่อนสมณศักดิ์59เนี่ย95 59 95เนี่ยครับ รุ่นนี้คือรุ่นบูชาครูนะครับเนาะ บูชาครูหลวงพ่อรวยออกวัดเชิงเขาเนาะ วัดของหลวงพ่อรวยนี่แหละครับวัดเชิงเขา สระบุรีนะครับนะ เนี่ย สวยๆแล้วครับประมูลมาได้ครับเลขงามครับก็เลยไปประมูลมาครับเลข400เลข2ให้ครับ นี่ สวยๆแล้วเนื้อ 3K นะครับน้อย 3K ลงยา 3K ลงยาขอบเขียว แล้วก็แดงแล้วก็ ตัวองค์หลวงพ่อเนี่ยจะเป็นอันนี้เนื้อ ทองทิพย์นะครับ เนื้อทองทิพย์ ประมูลมา สวยๆแล้วครับจะส่องให้เบิ่งความสวย ผู้ใดอยาก นิมนต์ไปต่อก็ ทักไลน์มานะครับเนาะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไลน์ไว้คือเก่านะครับเนาะ ทักไลน์มาสอบถามได้ครับเลขสวยๆกับเลข400 เลขสวยนะครับ ส่อง โอ้ กลับบ้านหลายมื้อ นี่ครับ จมูกโด่งครับ จมูกลอยนะครับ สวยๆ นี่ครับ จมูกลอยเลยครับ เนี่ย จมูกโด่งปิด จมูกลอยเลย นี่ครับ สวยๆ เลยเนาะ นี่ครับ หมายเลขครับ เลข 400 นะครับเนี่ย ขาตั้งกล้องอันเก่าบ่ได้เอามาไปเฮือน ลืมไว้อยู่บ้านนะ ขาตั้งนี้บ่ค่อยดีปานใดครับ เลข 400 นะครับ เนี่ย เลขโค้ด 400 สวยๆ เลยครับเนี่ย ตัวนี้ก็เป็นโค้ด อันนี้เป็นโค้ดวะ <coughs> อันนี้เป็นหมายเลขเนาะ หมายเลข 400 ครับ จมูก โอ้ จมูกโด่งครับ จมูกโด่งปิดเลยครับ คมมากครับองค์นี้ บูชาครูเนาะ เหรียญบูชาครูออกวัดเชิงเขานะครับ 3K นะครับเนาะ 3K ลงยา เป็นรุ่นแรกของหลวงพ่อรวยเนาะ 3K ที่ทำ 3K ลงยานะครับ เนี่ยเป็นเหรียญเป็นรุ่นแรกนะครับ ที่เฮ็ด 3K ลงยานะครับ 3K ลงยาขอบเนี่ย 3K ลงยาขอบ หน้ากากทองทิพย์นะ เป็นเอิ้นหน้าทองทิพย์ สวยๆ นะครับเนี่ย คล้ายๆ <coughs> คล้ายๆ เลื่อนเลยครับ จะคล้ายๆ รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ แต่ด้านหลังสิบ่คือกัน ด้านหลังสิเป็นนี่ครับ ยันต์ เขาเอิ้นยันพุทธซ้อนนะครับนะ เนี่ย ด้านหลังนี่เขาเอิ้นยันพุทธซ้อนนะครับ เป็นยันพุทธซ้อน สวยๆ เลยครับ เนี่ย ยันพุทธซ้อนนี่ครับ 64 บูชาครู 64 นะ หลวงพ่อรวย รุ่นบูชาครู <coughs> ขาตั้งกล้องอันเก่า โอ้ย บ่ได้เอามาพี่น้องเอ้ย หลงไว้อยู่บ้านเนาะ กลับบ้านสงกรานต์วันหนึ่งเนี่ย ไปถ่ายคลิปแหย่ไข่มดแดงครับ ไปแหย่ไข่มดแดงหลาย หลงไม้ขาตั้งกล้อง ไม้เซลฟี่ หลงไม้กันสั่นมา คาแต่ไปแหย่ไข่มดแดง โอ้ย ขากลับขึ้นมามันลืมครับ นี่ครับ เหรียญนี้สวยงามมากครับ เนี่ย 3K เนาะ 3K ลงยา แดง แดงเขียว หน้ากากทองทิพย์นะ ครับ สวยๆ เลยครับ มัน ขาตั้งกล้องตัวนี้มัน เนี่ยมันบ่เห็นไฟเนาะต้องมาจังซี่ ขาตั้งกล้องอันเก่ามันสิได้จังซี่ นะครับสวยงาม เห็นความสวยทุกมุมเนาะ ขาตั้งตัวนี้มันบ่โดนไฟนะครับเพราะมันอยู่ใกล้ไฟนะครับ สวยๆเลยครับ เนี่ยด้านหลังเป็นยันพุทธซ้อนนะ หมายเลขเหรียญก็นี่ครับ400เนี่ย เลขงามครับเลขสวย400พอดีไปประมูลมานะครับเห็นเลยว่าเลขงามเลยไปเบียดมา ประมูลมาได้เนาะ สวยๆเลยครับผู้ใดอยากได้ไปต่อก็ ติดต่อมานะครับเนาะแอดไลน์มาสอบถาม พอได้มาก่อนก็ได้ก่อนนะครับองค์นี้ ใครมาก่อนก็ได้ก่อนเนาะ เลขสวยๆ number สวยๆเลยครับ เลข400เนาะ 3K ลงยาหน้ากากทองทิพย์ รุ่นแรกของหลวงพ่อรวยเลยที่ทำ 3K ลงยานะครับเนาะ รุ่นนี้จะมีสาม มีสามสีครับมี ขอบเขียว ขอบน้ำเงินขอบแดงนะครับ เนี่ย ที่มีขอบเขียวขอบน้ำเงินขอบแดงลงยาเนาะ แต่พอได้อยากได้ก็ ติดต่อมาได้ครับเดี๋ยวไปเอาให้ครับ แต่เอามามื้อนี้เอามาองค์เดียวก่อนครับเพราะว่าเห็น ไอ้เลขมันงามเนาะก็เลยประมูลเบียดมาครับเลข400นะครับนะ เลขสวย เนี่ยเลข400เนาะ ไฟมัน บ่ค่อยไปตามกล่อง เลข400สวยๆงามๆนะครับ พอได้สีเอาไปต่อกับติดต่อมานะครับเดี๋ยวแปะลิงก์ไลน์ไว้ครับ จะแปะลิงก์ไลน์ไว้ในช่องคอมเมนต์เนาะ เนี่ยมารีวิวให้เบิ่งนะครับนะความสวยๆของเหรียญนะครับ ด้านหลังก็เป็นยันพุทธซ้อนเนาะ เขาเอิ้นยันพุทธซ้อนเนาะเห็นเขาเรียกยันพุทธซ้อนเนาะ ก็เลยเรียกตามเขา <laughs> เขาเอิ้นว่ายันพุทธซ้อนนะครับเนี่ย ปกติกระลุนเลื่อนด้านหลังจะเป็น ไอ้พัดยศนะครับนะจะเป็นพัดยศ นะครับ ทรงเดียวกันกับเลื่อนครับ เลื่อน คล้ายๆเลื่อนสมณะเลย นะครับเหรียญเสมานะครับรุ่นนี้งามนะครับ ทรงนี้งามนะเหรียญทรงเนี้ย เหลี่ยมกรอบสวย โอเคนะครับเนาะ ก็คลิปนี้ก็ พามาเบิ่งส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่เนาะกับ กำลังเอาเขามาอยู่สั่งมาอยู่กับพระกำลัง เดินทางมาอยู่เนาะ มีทองแดงลมดำ สั่งทองแดงลมดำมันปูมาอยู่ครับ มันปูในชุดกรรมการนะครับเหรียญนี่ละรุ่นนี้นะครับรุ่นบูชาครูนะครับ ชุดกรรมการเลยนะครับเดี๋ยวรอถ้าเบิ่งเนาะพระกำลัง มาทันหอดครับสั่งเพิ่นอยู่ครับ ไป เสาต่อเพิ่นมาอยู่เดี๋ยวรออีกสัก 2-3 มื้อครับเดี๋ยวก็มาฮอด ครับสวยๆแล้วครับองค์นี้ใครอยากเอาไปก็ ติดต่อมาครับ หมายเลข number งามๆครับเลข400นะครับเนาะ เลขงาม เลขสวย เนี่ยโอเคนะครับไปแล้วครับผมส่ำนี้แล้วครับ สวัสดีครับ